สวัสดีครับทุกคนก็อยู่ผม PRAMJ9 กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้อยู่เกมวันพีชกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เป็นอีเวนต์ ประจำสัปดาห์นะก็มันไม่ใช่อีเวนต์ใหม่หรอก เป็นอีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับก็เป็นอีเวนต์ซันจิ นะครับอันอย่างแรก แล้วก็เป็นตัวเติมนะ เป็นอ่าเบนเบกแมนอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เป็นขอพรจากเทพเจ้าเทพเจ้าแห่งเกลือนะครับ กันอีกเช่นเคยกินเกลือกันอีกเหมือนเดิม เหมือนเดิมโอโจด้วย ในเกลือกันเค็มเค็มเดี๋ยวซื้อนี้ไปสักสองพันละกัน อ้าว ซื้อไม่ได้ปะโอ้อะไรปะเนี่ย ก็ไปดูโซนอินกันต่อนะครับก็ผมก็ดูคร่าวๆมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ ก็สำหรับคนที่ถามนะครับว่าปืนถังนะเอาไว้โจมตีบอสเนี่ยเอาหาจากไหนครับหาจากนี่เลยนะ จากการหมุนลัคกี้นะครับให้ครบ ตามจำนวนที่เขากำหนดเนี่ยนะ แล้วก็สุ่มถังก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่เลย แล้วก็สุ่มโจรสลัดก็ได้เหมือนกันนะ วิธีการหาถังก็มีประมาณนี้นะครับ หาถังไปตีบอสอาคาอิดุ แล้วก็เป็นเปิดได้ตัวละครนะ มันก็จะได้ตามนี้เลยเราเปิดได้สายไหนมันก็จะได้พวกนี้มานะ ก็ที่ผมสนใจที่สุดเลยนะเป็นตัวดีนะครับ แลกดาวส้มนะ เนี่ยสนใจจังเลย เจ้าดาวส้มมาอัพตัวละครนะ นี่ ก็สามสิบหกตัวนะครับแลกดาวส้มหนึ่ง คุ้มไหม มันก็คุ้มนะครับ เพราะว่าเราเอาไปอัพหมดเยอะนะครับบอกไว้ก่อน ได้แบบนี้คุ้มกว่านะ ผมรอมันมานานแล้วอืม แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นใช้เพชรครบนะครับครบตามจำนวนเขานะ ครบ สองพัน ก็ได้ตามที่เห็น สี่พัน ก็ได้ประมาณนี้ผมน่าจะไม่ใช้นะ แล้วก็เป็นซื้อครับใช้เพชรซื้อ อันนี้ก็เป็นใบ cover นะครับอาการหมุน lucky นะผมก็ได้แลกถังไปแล้ว ส่วนหนึ่งแล้วก็ช็อปเอสนะครับ ไม่มีอะไรคือๆเลย เราเป็นกิจกรรมตีบอสอาคาอิรุเออลืมบอกนะ สุ่มถังนี่มันไม่ได้เป็นแบบการันตีนะครับมันเป็นแบบเลือกนะครับ surprise motherfucker ก็ สำหรับส่วนตัวผมก็ไม่เล่นก็ได้นะครับก็เก็บไว้เว้นหน้าก็ยังได้นะ แต่เราก็ ทำคลิปครับเพื่อความบันเทิงเราก็จะทำนะครับตอนนี้ผมมีอยู่สองร้อยสิบแปดถังนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแก้วครับ มีประมาณก็ไม่ค่อยเยอะนะนิดหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวเราเปิดพวกตัวละครไอ้นี่ก่อน เราไปสุ่มเลยดีกว่า เราไม่เปิดเราจะสุ่มเสียงดวงเลยเผื่อได้ตัวดีๆ คลิปนี้น่าจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไร มันก็เป็นอันเดิมๆนะ ซันจิก็ ทำอาหงทำอาหารเหมือนเดิมเป๊ะ เราก็ทำแบบฟรีๆไปดีกว่า อย่าไปเสียเพชรเสียอะไรเลย ไม่คุ้มนะ เก็บเพชรไว้อีเวนต์หน้าดีกว่า เอาแค่นี้ก็ได้ของมาแล้ว รับไปสิครับ ครับ ขั้นแรกเราต้องไปย่อยเกลือกันก่อน ไปเลย สุ่มแบบไม่มีจุดหมายปลายทางยังไงมันก็ไม่ได้ของดี ร้อยห้าสิบ อืม ได้คิวเลอร์มาตัวหนึ่ง อยากได้พวกห้าดาวนะ เพราะว่าจะเอาไปอัพ โอ้ ไปอัพที่ไหน เอาไปแลก แลกดาวส้มนะครับ สามสิบหกตัวนะ ไปยาวๆ ไปกันยาวๆครับ มีร้อยกว่าถัง ร้อยกว่าถังเนี่ยร้อยกว่าแก้ว จอกโจรสลัด เอาค้างค้าง ขอห้าดาวเยอะๆ อาจจะมีเสียงจิ้งหรีดหน่อยนะครับ พอดีมันเป็น sound effect นะ เอฟเฟกต์ธรรมชาติ ด้วยป่าข้างบ้าน ก็ถ้าใครอยากรู้อะไรก็ถามมาได้นะครับ ผมก็จะทำคลิปต่อไปนะ ก็มีคนถามคลิปเอ่อ สอนดองเพชรก็ยังไม่ได้ทำนะ ดองเพชรก็ สไตล์ใครสไตล์มันนะ บอกไปก่อน ก็เดี๋ยว วิธีการหาเพชรผมก็สอนไปแล้วนะ สำหรับวิธีที่ใช้หาเพชร สำหรับตัวผมเองนะ ที่มีเพชรใช้แบบทุกอีเวนต์นะ จัดไปยาวๆ สิบแก้วสุดท้าย อ้าว ตันพอดี โอ้ เอสไม่มาวะ นี่ได้แต่เอสล้วนๆเลย เดี๋ยวย่อยอีกแป๊บ ย่อยทิ้งไปเลย พวกนี้ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าสายพิเศษได้มีประโยชน์นะครับ เอาไว้อัพเป็นห้าดาว ยังมีประโยชน์อยู่ สู้ไงคิง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเกลือถังกันต่อ เกลือถัง เราจะเอาสุ่มใส่ไหนดี ตอนนี้อยากได้โดฟามิโก้นะ เอามาปั้นเล่น น่าจะสนุกดี ผมจะเอาแค่ร้อยห้าสิบถังนะครับ เอาโดฟามิโก้รัวๆเลยดีกว่า จัดไป โดฟา ต้องมาแล้วแหละ โดฟามิงเกอร์ มาแต่บอนนี่ โดฟาหาย โจออกมา ผ่านไปหกสิบถังเจ็ดสิบ ยังไม่มีตัวไหนมาสักตัวเลยแปดสิบถัง เนี่ยไม่คุ้ม เก้าสิบ คิดสรุปมาหนึ่งตัว เอามาทำไม ไม่ได้ปั้นเล่น รอ เฮ้ย รอเดิมว่ะ อุตส่าห์ดีใจมาทำไมก็ไม่รู้ จัดไปยาวๆ อีกหนึ่งครั้งพอละมันไม่ออกละ เหมือนจะเกลือนะ กินแกบกันอีกแล้ว น่าจะครบแล้วนะครับ สำหรับสุ่มถัง ถังใหญ่ โอเคครบจนเตลิดสิบถังนะครับ ส่วนตัวนี้ น่าจะไม่ถึงไหนก็ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวไปสุ่มวงล้อกันต่อ วงล้อนี้มีอยู่แปดสิบจัดไป กดแปดสิบไม่ได้นะไม่มีบัตร วี ไอ พี กดทีละแปดนี่แหละ อีเวนต์นี้ก็มันยังไงดีล่ะ ไม่เล่นก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตัวละครนะเอาไว้เก็บของไว้ดองไว้อีเวนต์หน้าก็ได้นะ ผมอาจจะเอาแค่นี้ก็ได้จะไปรู้ได้ไหม แล้วก็เก็บของไว้ดองอีเวนต์หน้าอีเวนต์หน้าจะเป็นน่าจะเป็นอีเวนต์ ปาร์ตี้โจรสลัดของบิ๊กบัมนะ แน่นอนเลย ถ้าเราไม่ผิดนะ เพราะมันมาจะมาสลับกันอย่างนี้นะครับปาร์ตี้บิ๊กมัมเสร็จแล้วถ้าไม่มีตัวละครมามันก็จะเป็นแฮกคุกเอ็มพีดาวไม่งั้นก็เกมกระดาน น่าจะมีแบบมาใหม่ๆบ้างเนาะ เพื่อให้มันมีสีสัน ตัวละครใหม่ขอไคโดเลยนะ น่าจะที่ ไคโดไคโดมา เดี๋ยวเราไปรับของทีเดียว ว่าเราได้อะไรบ้าง เราจะได้เกลือกันนะครับท่านผู้ชม รับของทั้งหมดเลย รับดิค้างกันเลยทีเดียวได้เดือมาหนึ่งร้อยนะครับหมวกร้อยสี่สิบห้า เออเอาถังยี่สิบส่งไปร้อยห้าสิบได้ถังมายี่สิบ ได้ตีบอสร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็ได้สายพวกสายพิเศษมาคืนนะครับ อืมก็ยังดี มั้ง ถูกมันนี้ต่อแปดสิบ เต็มอีกแล้ว เต็มไวแทะ เฮ้ยสายพิเศษแมว ถ้าเป็นสายพิเศษเราจะไม่ย่อยนะครับ เพราะว่ามันเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้ อันนี้สามดาวเราย่อยทิ้งไปเลยครับย่อยทิ้งย่อยทิ้งมัน ย่อยทิ้งไปเลย เราไปสุ่มกันต่อ อีกแปดสิบถังนะครับ เจ็ดสิบ เป็นอีเวนท์ที่ไม่มีอะไรนะ อีเวนท์ที่ไม่มีอีเวนต์ ต้องว่าอย่างนี้แล้วมั้ง ไดมอนด์โจด เต็มอีกแล้ว โอเคครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับอีเวนต์นี้ก็เป็นกิจกรรมตีบอสแล้วก็ขอพรจากพระเจ้า กันอีกเช่นเคยนะครับก็ผมอาจจะ เอาแค่นี้นะเพราะว่าเก็บไว้อีเวนต์หน้าดีกว่าน่าจะคุ้มกว่านะอีเวนต์นี้มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ มันไม่ได้คัมภีร์เลือกตัวโอ้ไม่คือไม่คือ ก็ ใครอยากรู้อะไรก็เม้นถามได้นะครับก็ผมจะตอบให้นะ อาจจะทำคลิปตอบนะครับถ้าไหนตอบได้ก็ตอบเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็กด subscribe กันด้วยเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม